พ่อเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นำทัพเปิดจวนผู้ว่า Kick off ปลูกผักสวนครัวรอบสอง มอบเมล็ดพันธุ์ผัก ต้นกล้าผักสวนครัว ส่งต่อกิจกรรมผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง พร้อมรณรงค์เชิญชวนคนร้อยเอ็ด ปลูกพืชผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายชยันสิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยทันตแพทย์หญิงสิริรัตน์สิริมาศ ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดจวนผู้ว่าราชการจังหวัด Kick off กิจกรรมผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง เชิญชวนคนร้อยเอ็ด น้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสอง โดยมีนายเทียนชัยพุทธรังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายชนะชัชวาลวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายสมชัยคล้ายทับทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด และภาคีเครือข่าย จำนวนทั้งสิ้นกว่า ห้าสิบ ราย เข้าร่วมกิจกรรมณสวนครัวจวนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด จัดกิจกรรม Kick off กิจกรรมผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง ได้ดำเนินการร่วมกันปลูกผักสวนครัวได้แก่ ผักชีหอม ขึ้นช่าย มะเขือ สะระแหน่ ต้นหอม พริก ผักกาดหอม กะหล่ำปี แมงลัก ต้นดอกแค เป็นต้น อีกทั้งยังมีการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน การทำน้ำหมักจุลินทรีย์จากหน่อกล้วย ในบริเวณพื้นที่สวนครัวจวนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเป็นการต่อยอดและขยายผลการดำเนินงาน โครงการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือน ให้มีความยั่งยืน โดยกำหนดดำเนินการระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางนวลจันทร์ศรีมงคล พัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวว่าสำหรับการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสอง จะเป็นรากฐานความมั่นคงทางอาหารในระยะยาวอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่งด้วย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด จึงถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่าน มาร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสุขภาพที่ดีด้วยการบริโภคพืชผักสวนครัวที่สด สะอาด ปลอดภัย ไร้สารพิษ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า และมีความสุขอย่างยั่งยืนตลอดไป ทั้งนี้สำหรับแนวทางการดำเนินงานสร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสอง มีหลักการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง ขั้นที่สอง ผู้นำต้องทำก่อน ขั้นที่สาม นักพัฒนาสามประสานกลไกขับเคลื่อนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ขั้นที่สี่ ทุกครัวเรือนคือคลังอาหารทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน ขั้นที่ห้า ทักษะวิถีชีวิตใหม่เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น ขั้นที่หก ถอดรหัสการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นจัดการตัวเองในการสร้างความมั่นคงทางอาหารยั่งยืน ในการนี้นายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้มอบเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ซอง ได้แก่ผักบุ้ง กระเพรา แมงลัก คะน้า และมอบต้นกล้าผักสวนครัวจำนวน หนึ่งร้อย ต้นกล้า ได้แก่ผักชีหอม ขึ้นช่าย มะเขือ สะระแหน่ พริก แมงลัก ผักแพรวต้นชะอม ผักบุ้ง กระเพรา เพื่อส่งต่อผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง ได้แก่นายเทียนชัยพุทธรังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายชนะชัชวาลวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายสมชัยคล้ายทับทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายชูศักดิ์ราชบุรี ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดภาคีองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และกลุ่มองค์กรปลูกยังบ้านพัก เป็นผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง และเป็นการต่อยอดและขยายผลการดำเนินงาน โครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารต่อไป สู่ในระดับครัวเรือน และเป็นการสร้างสุขภาพที่ดีด้วยการบริโภคพืชผักสวนครัวที่สด สะอาด ปลอดภัย ไร้สารพิษ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และสร้างรากฐานความมั่นคงทางอาหารในระยะยาวอย่างยั่งยืนต่อไป